สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com รายการดูดวงชะตาลัคนา 12 ราศีและบูชามหายันเสริมดวงเพื่อความเป็นสิริมงคล คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนคลับสมาชิก และประชาชนทุกท่านที่สนใจในการดูดวงชะตาลัคนา 12 ราศีเพื่อเป็นแนวทางในการบริหารจัดการชีวิตทุกท่านครับ พบกับกระผมอาจารย์ฤทธิ์ผ่าดาวคำว่าฤทธิ์เนี่ยต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ฤทธิ์ของอาจารย์นะแต่เป็นฤทธิ์ของเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พุทธานุภาพเทวานุภาพอันเป็นมงคลนะครับในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะพูดเป็นเคล็ดไว้ในการโคจรของดวงดาวย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลดีหรือร้ายต่อดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้นะครับเดือนพฤษภาคม 64เนี่ยก็จะมีอิทธิพลของดาวพระเคราะห์ซึ่งโยกย้ายราศีก็จะมีดาวศุกร์ดาวเกตอาทิตย์และดาวศุกร์ย้าย2ครั้งนะครับในเดือนนี้ก็จะมีดาวพระศุกร์เดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วตำแหน่งก็เป็นเกษตรในดวงชะตาวันที่ 6 พฤษภาคม 2564 เวลา 16:20 น.ต่อมาก็คือดาวพระเกตย้ายราศีนะครับในวันที่ 13 พฤษภาคม 64 เวลาเที่ยง 46 นาทีต่อมาคือดาวพระอาทิตย์ย้ายราศีตำแหน่งก็เป็นอุจจาภิมุขนะในวันที่ 15 พฤษภาคม 64 เวลา 01:16 น.ต่อมาคือดาวพระศุกร์ย้ายจังหวะที่2นะครับเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วตำแหน่งก็เป็นจุลจักรในวันที่ 31 พฤษภาคม 64 เวลา 9:15 น.นะครับแล้วก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะเดี๋ยวค่อยๆมาว่ากันในดวงชะตานะครับแต่สิ่งที่สำคัญเลยนะครับในดวงชะตาในเดือนพฤษภาคมนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็จะบอกนะครับเตือนนะให้กับแฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกๆคนนะครับอย่างเต็มที่เลยในดวงชะตาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในช่วงวันเวลาที่อาจารย์จะบอกคุณเนี่ยในเดือนพฤษภาคมนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีนัก นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปบริหารจัดการชีวิตของคุณให้ดีนะครับก็คือดาวที่จะบอกเนี่ยนะมันจะติดพิษนาคพิษครุฑพิษสุนัขนะครับมันจะเป็นอุปสรรคและปัญหาต่างๆดาวใดที่ติดพิษนะครับก็ถือว่าเป็นอันตรายหรือทำให้เดือดร้อนด้วยประการต่างๆเพราะฉะนั้นมาเริ่มต้นก็คือตั้งแต่ในวันที่ 10 พฤษภาคม 64 นะครับดาวพุธเนี่ยติดพิษครุฑนะหมายถึงภัยทางอากาศของหนักหล่นทับใส่ตกจากที่สูงต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับและระวังไปจนถึงวันไหนล่ะนะครับก็มีคำตอบให้คุณนะระวังไปถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2564 นะครับดาวพุธก็จะมีกำลังเป็นของตัวเองในดวงชะตานะต่อมาคือวันที่ 13 พฤษภาคมดาวพระจันทร์ติดพิษครุฑด้วยเช่นกันนะครับนะวันนี้ก็ 1 วันนะโดยประมาณวันที่ 18 พฤษภาคมดาวศุกร์ติดพิษครุฑนะเหมือนกันนะครับภัยทางอากาศคุณก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะพอหลังจากแล้วติดไปจนถึงวันไหนล่ะดาวศุกร์เนี่ยติดไปจนถึงวันที่ 20 พฤษภาคม 64 นะครับถือว่าในช่วงตั้งแต่ 20 พฤษภาคม 64 อิทธิพลของดาวศุกร์คนเกิดในวันศุกร์ชาวลัคนาราศีพฤษภชาวราศีตุลชีวิตของคุณจะถือว่ามีโอกาสที่ดีจะมีความสุขในรูปรสกลิ่นเสียงต่างๆนะครับแล้วก็วันที่ 20 พฤษภาคมนะดาวจันทร์ก็ติดพิษครุฑนะครับก็ 1 วันโดยประมาณต่อมาวันที่ 20 พฤษภาคม 64 ดาวพระราหูติดพิษครุฑเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังในเรื่องของการเงินและปัญหาในเรื่อง ของความรักนะครับอาจจะมีปัญหาอุปสรรคต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะตั้งแต่ 20 พฤษภาคม 64 เป็นต้นไปเลยนะคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะชาวราศีกุมต้องระมัดระวังนะครับแล้ววันที่ 22 พฤษภาคม 64 เนี่ยนะดาวอังคารก็ติดพิษสุนัขนะช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวข้องกับภัยทางบกต่างๆนะครับอุบัติเหตุรถชนนะสุนัขกัดรวมถึงคนกัดด้วยต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในดวงชะตาและดาวอังคารระวังไปจนถึงวันไหนล่ะนะครับก็ระวังไปถึงวันที่ 28 พฤษภาคม 64 พอ 28 พฤษภาคม 64 ให้คุณระวังในเรื่องของคำพูดคำจานิดนึงปากมักจะเสียพูดจาตรงเกินไปเกิดศัตรูโดยไม่รู้ตัวนะครับระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายไว้นิดนึง นะในช่องท้องนะในวันที่ 27 พฤษภาคม ดาวพุธก็ติดพิษครุฑอีกในช่วงนี้ก็ต้องระวังนะครับและระวังไปถึงวันไหนล่ะ 31 พฤษภาคมนะครับแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดคำจานะแล้ววันที่ 28 พฤษภาคม 64 ดาวพระจันทร์ก็ติดพิษนาคนะครับหมายถึงภัยทางน้ำนะการตกน้ำตกท่าการมีแผลเรื้อรังรักษายากนะครับหรือได้รับชีวิตเนี่ยได้รับผลกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงถึงขั้นแตกหักเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะผู้หญิงต้องระวังให้มากนะครับหรือผู้ชายก็ด้วยเช่นกันนะระวังนิดนึงนะครับการถูกลวนลามหรือถูกแตะอังในช่วงนี้ก็อย่าประมาท นะครับให้ระวังตัวเองระวังในเรื่องของงานและเงินด้วยเช่นกันนะครับในวันนี้ต่อมาเลยนะครับมาถึงดวงดาวในดวงชะตาว่าจะส่งผลอย่างไรกับลัคนาราศีของคุณชาวลัคนาราศีกุมนะครับในดวงชะตาเนี่ยดาวพระศุกร์เดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วเนี่ยตำแหน่งก็เป็นเกษตรนะในวันที่ 6 พฤษภาคม 2564 นะดาวศุกร์เนี่ยก็โคจรเข้าสู่ราศีพฤษภในภพพันธุอยู่ในเรือนของดาวศุกร์เองนะครับตำแหน่งก็เป็นอุดมเกณฑ์ในช่วงระยะเวลานี้คุณจะมีรายได้ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีในดวงชะตาของถือว่าเป็นชะตาที่ถ้าคุณทำเป็นนักธุรกิจนะหรือในเรื่องของการค้าขายเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลดีในดวงชะตาจะได้รับผลดีนะครับมีโชคช่วยเหลือจะมีเกียรติยศชื่อเสียงจะได้รับความผาสุกทางด้านการงานและการเงินและจะมีความกว้างขวางในเรื่องของแวดวงสังคมของตนเองเจ้าชะตาเนี่ยจะมีครอบครัวที่ดีมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีและเครดิตความน่าเชื่อถือของเจ้าชะตาเนี่ยส่งผลให้ได้บ้านได้ที่อยู่อาศัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้คุณมีโอกาสได้บ้านได้รถนะช่วงนี้คุณก็จะเป็นคนที่รักครอบครัวมากด้วยเช่นกันดาวต่อมาที่จะย้ายราศีเลยนะครับก็คือดาวพระเกตนะดาวเกตนี้จะย้ายราศีในวันที่ 13 พฤษภาคม 64 นะครับดาวเกตก็โคจรเข้าสู่ราศีกันอยู่ในภพมรณะอยู่ในเรือนของดาวพุธนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังในด้านของสุขภาพหรือการเจ็บไข้ได้ป่วยของเจ้าชะตาเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะเป็นอย่างปุบปับนะครับแต่ถ้าเมื่อหายก็จะหายอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันเหมือนกันนะครับในช่วงระยะเวลานี้คุณอาจจะเป็นคนที่มักจะเบื่อโรคนะ เบื่อโรคอาจจะเข้าหาทางธรรมนะครับแล้วก็ระวังในเรื่องของการหามรณะอย่างผิดปกติด้วยเช่นกันนะครับดาวต่อมาเลยนะครับที่ย้ายราศีก็คือดาวพระอาทิตย์นะดาวอาทิตย์นี้จะย้ายราศีในวันที่ 15 พฤษภาคม 64 นะครับอาทิตย์ย้ายก็ตำแหน่งก็เป็นอุจจาภิมุขนะส่งผลให้คิดอะไรได้ยาวไกลคิดล้ำหน้าคนอื่นเสมอในดวงชะตานะเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวอาทิตย์นี้เป็นดาวเจริญภพคู่ครองนะครับก็มาอยู่ในภพพันธุคนโสดนะครับจะมีโอกาสได้พบคนรักคู่ครองซึ่งเป็นคนที่มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีแต่เจ้าชะตาเนี่ยมักจะไม่ค่อยถูกกับแม่ยายหรือมิฉะนั้นคู่ครองอาจจะมีเกณฑ์การกระทำที่ก่อกวนให้เจ้าชะตาต้องพบกับความอึดอัดใจหรือเจ้าชะตามีการตกลงเจรจากับญาติผู้ใหญ่หรือมีเกณฑ์การทำสัญญาเจรจาเกี่ยวข้องกับบ้านที่อยู่อาศัยหรือคนรักคู่ครองให้การดูแลเอาใจใส่ในครอบครัวเป็นอย่างดีมาถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระศุกร์นะครับจะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วตำแหน่งก็เป็นจุลจักรในวันที่ 31 พฤษภาคม 64 ดาวศุกร์นี้ก็โคจรเข้าสู่ภพปุตตะนะครับอยู่ในราศีเมถุนอยู่ในเรือนของดาวพุธนะในดวงชะตาในช่วงนี้จะเป็นบุคคลที่มีบุตรที่ดีแล้วคุณก็จะมีความรู้ในแง่ของศิลปะบริบูรณ์ด้วยหลักทรัพย์ชอบในเรื่องของการค้นคว้าหาความรู้ต่างๆเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงที่ดีนะครับรักความยุติธรรมนะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมหรือเจ้าชะตามีเกณฑ์จะมีครอบครัวใหม่นะครับหรือการต่อเติมตกแต่งซ่อมแซมบ้านใหม่ก็ได้นะในดวงชะตาของคุณหรือญาติพี่น้องมีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่งนะให้ ตัวเองดูดีและทันสมัยเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะครับในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับดาวกัมมะอยู่ภพปุตตะเนี่ยเจ้าชะตามีงานหรือสิ่งที่รับผิดชอบใหม่ๆอยู่เสมอและในเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงนะครับสัจจปุตตะเนี่ยเพื่อนสังคมคนรอบข้างมักทำตัวเป็นคนที่ทันสมัยหรือมีเกณฑ์การพิถีพิถันในการแต่งเนื้อแต่งตัวให้ดูดีอยู่ตลอดเวลาในด้านของการเงินนะครับเจ้าชะตาเนี่ยถือว่าจะมีรายได้เข้ามาอยู่เป็นประจำเพราะดาวการเงินกลุ่มรักนะครับมีความมั่นคงมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่ดีมีโชคลาภด้วยเข้ามานะครับจะล่ำซำมีกินมีใช้น้ำหนักก็จะขึ้นด้วยนะครับในช่วงนี้นะครับชาวราศีกุมเนี่ยนะคุณอาจจะมีเรื่องยุ่งๆนะในครอบครัวในบ้านเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นนะครับเพราะก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงระวังในเรื่องของคำพูดคำจาระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆด้วยเช่นกันนะครับในดวงชะตาของคุณนะและเจ้าชะตาก็มีโอกาสที่จะได้รับมรดกด้วยเช่นกันนะครับโอเคมาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญกันเลยนะครับในดวงชะตาพระจันทร์จะดับเนี่ยในวันที่12พฤษภาคม64ดับเวลา 01:51 น.นะเพราะฉะนั้นให้ระวังในเรื่องของ การเดินทางเพื่อนฝูงและสังคมในเรื่องของการติดต่อสื่อสารไว้ด้วยนะครับในดวงชะตาของคุณนะแล้วพระจันทร์ก็จะเพ็ญพระจันทร์จะเพ็ญเนี่ยอยู่ที่ราศีพิจิกนะครับในวันที่ 26 พฤษภาคม 64 เวลา 18:22 น.นะเพราะฉะนั้นโดดเด่นในเรื่องของการงาน ของเจ้าชะตาจะประสบผลความสำเร็จสมหวังต่างๆนะครับของชาวลัคนาราศีกุมนะ โอเคนะครับอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมนะ ถ้าท่านใดสนใจจะดูดวงชะตากับอาจารย์นะครับก็ติดต่อมาได้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ